สวัสดีครับเกษตรกรรักบ้านเกิดครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ เดือน กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับ กับมื้อนี้ก็หลังจากน้ำซีหนุนสูงครับแต่ว่าน้ำซีว่าได้เข้าแล้วครับแต่ว่าจะเป็นน้ำของกุดนะครับ น้ำจาก เขต ตำบลขามเลี้ยนนะครับ ลงมานะครับก็หนุนนะครับเขากุดนะครับก็ ทะลักนะครับอ่าปูนนะครับอันนี้จะเป็นคลอง อ่าธรรมชาตินะครับ อ่ามันก็สิไหลเข้ามา ประมาณทางปุ่นนะพี่น้องไหลเข้ามาหรือเออเออดันดันเข้ามาในแปลงไห้นะ อันนี้ก็ งานนี่สิอยู่ต่ำกว่าหมู่ครับก็ถ่วมแหละครับถ่วมอยู่แต่ว่าก็ยังท่านได้มิดปลายห่วงเนาะ ก็ยังมีความหวังว่า อีกจัก <coughs> อาทิตย์หนึ่งนะครับหรือสิบกว่ามือนี่ถ้าน้ำพอตึงสักนี่ขึ้นมือละขอมือขอมือนี่ บ่ได้ขึ้นแห้งอ่า อ่าก็หวังว่าน้ำซีอาจจะลดนะครับพี่น้อง ถ้าน้ำซีลดก็สิอาจสิ พอปล่อยออกน้ำกุดก็ลงซีได้ก็อาจจะได้เกี่ยวเนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่แน่นอนนะครับก็ ก็แล้วอันนี้ก็เฮาเฮ็ดนานี่บ่แม่นเฉพาะเฮ็ดเด้ เฮ็ดนาก็อาศัย วาสนา ดวงชะตาคือกันเด้พี่น้อง ก็บ่ธรรมดาเฮ็ดนานี่คิดว่ามันเฮ็ดง่ายแล้วก็ยังบ่แม่นก็ยังมาประสบกับภัยพิบัติของธรรมชาตินี่จังแปลงนี่ก็เป็น ข้าวนาปีพี่น้องครับ ขนาดวางแผนว่าสิเกี่ยวออกก่อนก็ยังบ่ทันทันน้ำอยู่น้ำก็ยังมา อันนี้นี่คิดเบิ่งเขากำลังมานนี่พี่น้อง ช่วงนี้นะครับกลมแล้วหันแซ่น้ำแมงซี่นี่หันแซ่หอดเป็นสองอาทิตย์นี่ หันเข่าถอขึ้นมานี่มันจะดำครับเมล็ดมันสีดำจากประสบการณ์เลยครับ นี่ แปลงนี้กะ น้ำขึ้นจังซี่นี่อยู่ทางล่างแปลงนี้นี่ถ่วมก้อนนะครับอันนี้ได้เป็น ยี่สิบกว่ามือแล้วครับ ปุ่น แปลงฝั่งหนึ่งขาวๆปุ่นก็คือเขาถอกเราที่พี่น้องฝั่งทางนั้นแต่ว่าก็ บ่ได้เกี่ยวห่วงจูน้ำเลย เอาพี่น้องครับเป็นกำลังแรงใจให้กันอ่ะสู่ต่อไปครับ ปีหน้าฟ้าไม่ ฤดูการแล้งสู่ต่อนะครับ ช่วงนี้เขาเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกน้ำ ภัยธรรมชาติเขาก็ เฮ็ดได้อย่างเดียวทำใจเอาเป็นกำลังใจให้กันสุกูสุคนครับสวัสดีครับ